สวัสดีครับทุกท่าน ขอเชิญเข้าสู่รายการเปิดดวงเปิดแผนที่ชีวิต ตอนที่ สิบสาม ดวงได้เกณฑ์คนเด่นคนดังสำหรับผู้ที่มีลัคนาเกิดสถิตอยู่ที่ราศีมังกร เกณฑ์คนเด่นคนดังหมายถึง ดวงชะตาที่มีวาสนาดี มีธุรกิจการงานเป็นของตนเอง การงานมีความมั่นคง มีชื่อเสียงขจรกระจาย ในวงการเมือง ราชการ นักสังคม นักร้อง นักแสดง นางงาม ถ้าเป็นพระสงฆ์ก็จะเด่นดังมีชื่อเสียงทั่วประเทศ กระจายไปถึงทั่วโลก สำหรับลัคนาราศีมังกร จะต้องมีดาวอังคารเป็นตนุเกษตรที่ราศีต่างๆ ดังนี้ เกณฑ์คนเด่นคนดังสำหรับผู้ที่มีลัคนาเกิดสถิตอยู่ที่ราศีมังกรแบบที่หนึ่ง มีดาวอังคารเป็นตนุเกษตรอยู่ที่ราศีเมษ ได้ตำแหน่งเกษตร อยู่ที่ภพพันธุมาจากภพลาภะ จะส่งผลต่อเจ้าชะตาดังนี้ จะเด่นดังในด้านมีศักดิ์ศรี ข้าทาสบริวาร มีฐานะมั่นคงรุ่งเรือง มีวาสนาบารมี จะมีลาภในทางนักปกครอง ทหาร ตำรวจ บุคลากรทางการแพทย์ ผ่าตัด วิศวกรในอำเภอ โรงงาน เครื่องจักรกล เศรษฐีบ้านจัดสรรที่ดินโครงการใหญ่ เกณฑ์คนเด่นคนดังสำหรับผู้ที่มีลัคนาเกิดสถิตอยู่ที่ราศีมังกร แบบที่สอง มีดาวอังคารเป็นตนุเกษตรอยู่ที่ราศีพิจิก ได้ตำแหน่งเกษตรอยู่ที่ภพลาภะ จะส่งผลต่อเจ้าชะตาดังนี้ โดยเป็นดวงชะตาที่เหมาะกับบุคคลในเครื่องแบบ เป็นบุคลากรทางทหาร ตำรวจ ผู้ชำนาญเกี่ยวกับเครื่องจักรกล รักการต่อสู้ บุคลากรทางการแพทย์ นักปกครอง นักการเมือง มีที่ดินเรือกสวนไร่นา เป็นผู้มีวาสนาบารมี มีฐานะรุ่งเรือง มีข้าทาสบริวาร มีสมบัติที่ดิน เกณฑ์คนเด่นคนดังสำหรับผู้ที่มีลัคนาเกิดสถิตอยู่ที่ราศีมังกร แบบที่สาม มีดาวอังคารเป็นตนุเกษตรอยู่ที่ราศีมังกร ได้ตำแหน่งมหาอุด กุมลักษ์อยู่ที่ภพตนุ จะส่งผลต่อเจ้าชะตาดังนี้ เป็นผู้มีวาสนาสูงส่ง มีชื่อเสียง มีบารมี มีอำนาจ มีอิทธิพล มีบุญบารมีเด่นดัง มีบุญเก่าตามมาแต่ชาติปางก่อน มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย มีบ้านที่ดิน โรงงานอุตสาหกรรม รับราชการจะเป็นถึงผู้มีบารมีในการปกครอง ทำธุรกิจส่วนตัวจะเป็นถึงเจ้าสัว นับเงินต้องใช้ตาชั่ง เกณฑ์คนเด่นคนดังสำหรับผู้ที่มีลัคนาเกิดสถิตอยู่ที่ราศีมังกรแบบที่สี่ มีดาวอังคารเป็นตนุเกษตรอยู่ที่ราศีกัน ได้ตำแหน่งมหาจักร อยู่ที่ภพสุภะ จะส่งผลต่อเจ้าชะตาดังนี้ เป็นดวงที่เด่นดัง ชีวิตจะต้องผาดโผน เข้มแข็งมั่นคง ทุกอย่างจะสำเร็จได้ต้องไม่ได้มาแบบง่ายๆ ทุกอย่างจะเป็นใหญ่ได้ต้องบากบั่นฟันโฉงเฉง จะเป็นนักการเมือง เป็นผู้นำ กว่าจะใหญ่โตได้ต้องไปอยู่ที่ลำบาก ฟันฝ่าอุปสรรคทุกรูปแบบ จึงไปสู่ความสำเร็จได้ ไม่ว่าจะเป็นนักปกครอง ทหาร ตำรวจ บุคลากรทางการแพทย์ เกณฑ์คนเด่นคนดังสำหรับผู้ที่มีลัคนาเกิดสถิตอยู่ที่ราศีมังกร แบบที่ห้า มีดาวอังคารเป็นตนุเกษตรอยู่ที่ราศีพฤษภ ได้ตำแหน่งราชาโชคและประ จะส่งผลต่อเจ้าชะตาดังนี้ จะบ่งบอกถึงชีวิตต้องค่อยเป็นค่อยไป ต่อสู้อดทน เริ่มต้นจากเล็กน้อยและต่ำต้อยพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ แต่ก็ต้องเป็นคนเด่นคนดังจนได้ และเวลาได้มักจะได้แบบง่ายๆ ไม่ต้องอาศัยความพยายามมากนัก แต่ลูกหลานบริวารมักทำให้เดือดร้อนเสมอ เกณฑ์คนเด่นคนดังสำหรับผู้ที่มีลัคนาเกิดสถิตอยู่ที่ราศีมังกรแบบที่หก มีดาวอังคารเป็นตนุเกษตรอยู่ที่ราศีตุล ได้ตำแหน่งประเกษตร อยู่ที่ภพกัมมะ จะส่งผลต่อเจ้าชะตาดังนี้ เมื่อเริ่มต้นจะยังไม่ประสบความสำเร็จดีนัก แต่จะต้องใช้ความมานะอดทน พัฒนาตัวเอง ตั้งใจทำงาน ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรค หนักเอาเบาสู้ ความสำเร็จจะเป็นไปแบบค่อยเป็นค่อยไป ถึงที่สุดแล้ว การงานจะมีความมั่นคง มีชื่อเสียงขจรขจาย แต่ความเด่นดังนี้จะไม่จีรังยั่งยืน พอถึงวัยที่ให้โทษแล้ว ก็จะพบกับความคลอนแคลน ขัดสน ขาดทรัพย์สิน ถูกโกง ถูกเบี้ยว เกณฑ์คนเด่นคนดังสำหรับผู้ที่มีลัคนาเกิดสถิตอยู่ที่ราศีมังกร แบบที่เจ็ด มีดาวอังคารเป็นตนุเกษตรอยู่ที่ราศีกรกฎ ได้ตำแหน่งนิจ อยู่ที่ภพปัตตนิ จะส่งผลต่อเจ้าชะตาดังนี้ ความเป็นตนุเกษตรสามารถอุดหนุนเกื้อกูลให้เจ้าชะตา เป็นดวงที่ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง ในทางงานธุรกิจ ทางราชการ ทางการเมือง การสังคม หาเงินหาทรัพย์เก่ง โดยความเด่นดังจะอยู่ในระดับภูธร ระดับอำเภอในต่างจังหวัดเท่านั้น ความเด่นดังนี้จะไม่จีรังยั่งยืน แต่ด้วยเพราะความเป็นนิจของดาวอังคาร พอถึงวัยตกต่ำจะทำให้เกิดความเศร้าโศก ตกต่ำเสื่อมเสียเกียรติ ล้มละลาย ไร้อิทธิพล